เดี๋ยวตอนนี้นะคะทรายกำลังจะไป ลงคิว ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ได้คิวที่เท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ดูคนรอคิว อย่างเยอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ชั่วโมงละเท่าไหร่ ชั่วโมงแรก300ชั่วโมงต่อไป100 บาท เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาลงคิวกันไว้ก่อน เราได้คิวที่ 14 ค่ะ โอ้โห ยาวเชียว แต่ว่าก็เลยไม่เยอะ 1 2 3 4 5 เราคิวที่ 6 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอเขียนคิวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะวันนี้นะคะซายอยู่ที่แพหนองเลิงค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ หนองเลิงแล้วค่ะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นแพเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ช่วง โควิดนะคะ ก็เขาเริ่มเปิดแล้ว เปิดให้มา ใช้บริการนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทรายก็จองคิวไว้แล้วค่ะ คิวที่ 14 นะคะ ตอนนี้ถึงคิวที่ 13 แล้วกำลังจะเรียกคิวต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะ คนเยอะมาก เอาดูดิ นี่นะคะ แพเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเอาให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอยู่ที่แพหนองเลิงค่ะ คนเยอะจริง เดี๋ยวไปกินข้าวหาอะไรรองท้องก่อนดีกว่า ก่อนที่จะได้คิวนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ประมาณบ่าย 2ไฟหาอะไรกินก่อน ยังไม่ได้กินอะไรเลย ว่าจะมากินข้าวเที่ยงที่นี่ไงคะ <laughs> ยังค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ เลือกเลย ตอนนี้แม่สีแดงไหม ไม่เอาเอาเหอะเผื่อให้คนอื่นด้วยไง เอาไหม ไปไหนคะ ยาย่าอะไรลูก เลือกค่ะ ขนมจีนมีไหมคะส้มตำมีปะ แซ่บๆเลยเด้อ
ชิมเอาเด้อ
โหยเป็นตะจวดแท้
ชิมจ้ะชิมจ้ะ
ชิมเลยชิมเลย
แม่ค้าก็ใส่แมส <laughs> ก็ชิม เป็นไงบ้างคะเค็มไหม
เค็มอ๋อ มาเยอะแน่
พอดีเนาะ
โอ้ ตอนนี้นะคะได้แพแล้วค่ะแพที่7/3นะคะเดี๋ยวเราไปหาแพกันดีกว่าแพเราอยู่อันไหนเนี่ย อันไหนอ่ะ ยังไม่มาเหรอ อ๋อเหรอโอเคโอเคป่ะ นี่7/3
อ๋อ มองไม่เห็นเลยว่า
แม่เนาะ ไปลงไปเลยลูก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตรงนั้นก็ได้นะตรงทางเล็กๆก็เดินได้ ดีใจเด็กๆดีใจ พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะมาเล่นน้ำ นี่ แล้วขึ้นแล้ว มากัน6 คนนะคะแพใหญ่เลย มีบ่อให้ด้วยอ่ะดีจัง มีบ่อให้เด็กเล่นด้วย
สวยมากเลยครับกำลังเข้ามาเลยครับ
โอ้ เดี๋ยวนี้เราจะไปนั่งเรือกันค่ะ อ่ะ นี่ ว้าว นี่กำลังพาออกไปแล้วค่ะ
อ้าวนี่มีที่ให้เด็กเล่นด้วยนี่
นี่นะคะเราว้ายว้ายว้ายใจเย็นค่ะว้าย <laughs> ว้าย เสียว เรือเคลงมากเมื่อกี้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราขอตั้งไว้ก่อน มาพี่แขก มานี่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เรากำลังจะไปกลาง
แม่น้ำ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่า ทะเลสาบน้ำจืดหนองเลิง
ว้าว
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับมาเที่ยวได้เลยนะครับตอนนี้ฤดูท่องเที่ยวเปิดแล้วครับ
ใช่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  พายช่วยกัน
โอ้ยไม่นั่งด้วยแล้ว
ไม่ตกไม่ตก มีบ่อให้เด็กๆด้วยดีมากเลยอ่ะ
เด็กเล่นได้เลย
เริ่มร้อนเริ่มร้อนอ่ะเราจะไปกัน อยากให้คุณลุงเขาพาไปตรงกลางนะคะตอนนี้ก็ กำลังเดินทาง อยากให้คุณลุงไปจอดตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตรงกลางกันค่ะ ไปกันเถอะ ว้าว คุณลุงเขาพาเรามาแบบส่วนตัวเลยฮะ
ก็น้ำเริ่มไปนี่ละ
เริ่มใสเหรอ
แค่จะอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ๋อเลิศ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 
โอ้ได้ลูกได้การเลย
วันนี้ก็มากินข้าวแบบบรรยากาศแบบ บนน้ำนะคะ กับข้าวของเราก็มีเยอะมาก มีปลา
พาเรามาสักไกลเลย
ส้มตำ
อ๋อน้ำมันจะใส
ว้าว ไก่ทอดหาดใหญ่
พอแล้วมั้ง
ข้าว
อีก
คุณลุงโอเค ขี่ถึงแล้ว กินข้าวดีกว่าหิวข้าวมาก
เด็กๆกินข้าวผัดไหม
กินไหม
กินขนมจีนด้วย เล่นเลยลูกเล่นเลย
เดี๋ยวหมุนหมุนหมุน หมุนไง ใช่ไม่รู้
พี่ชายหนูลงนะ
ลงเลย
ชีพมาเอาชีพก่อนเอาชีพก่อน
หนูจะเล่นตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยลงนี้ไม่เป็นไร
ไม่หนูกลัวไหมข้างล่างอ่ะ
ไม่หัก พา ไปดูน้องๆเล่นน้ำ
อ่ะนั่งเลยนั่งเลย โอ้เย็นมากเลย เย็น ไม่หนูไม่โดดหนูลงธรรมดา
ทำไมอ่ะ
หนูกลัวตกน้ำ เดี๋ยวหนูเอาซูชีพให้ ค่ะ
นะคะ
ตัวไหนคะ
เดี๋ยวรัดผมก่อนนะคะ
มีสีแดงกับสีส้ม เดี๋ยวลงไปรอนะ
โอเค อยาก เตรียมพร้อมพร้อมยัง
ยัง พร้อมแล้ว
พร้อม
ไม่มีข้างล่างตรงนี้
ไม่ใส่หรอกเนาะ โอ้ยรัก อ่ะกระโดดเลยหอม
หนึ่งเอาไหม
เอาจริงเหรอพี่พี่ซายระวังตกน้ำ
หนึ่ง
ลงด้วย พี่ซายมารับด้วย
อ๋อ
รอด้วยหนูกลัว
ข้างล่างมีแต่นี่
สาหร่าย
สาหร่าย
นี่ไป
เย็นมากเลยอ่ะ
โอ้โหน้ำแข็งค่ะ พี่ไซ
โอ้ยใส่ต้องขึ้นข้างหลัง
ปลาวาน ถ้าลังมันจะจมแบบ
เอ้ย
ยาบันไดให้ขึ้นก็ไม่บอก
ตอนนี้นะคะสายก็อยู่ข้างบนค่ะ
รอรับข้างล่าง
อยู่ตรงนี้ อย่าสายจะกระโดดน้ำ ระวังนะ หมูกำลังจะลง <laughs> หมูกำลังลงแล้ว
พี่ชาย น้ำหมดสระเลย
น้ำหมดสระเลยเหรอ โหไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ย หอม
อะไร
เดี๋ยว
นายหนูขอดำน้ำหน่อย
เอา มาหนึ่งสอง มุดสิ
หนูลืมตาด้วยนะเนี่ย
เอาไม่ต้องลืมดิ
ทำไมไกลกว่าเดิมอ่ะ
<laughs>
ไม่หาแม่ไม่ได้
วันนี้ก็อยู่หนองเลิงค่ะ สนุกเลยนะคะช่วงนี้
เล่นต่อถึงกี่โมงเนี่ย
ฮะ ถึง5 โมงนู่น
เหรอ
เอาให้เปื่อยเลย โอเคไหม มาบ๊ายบายก่อน เร็ว ไปบาย บายดิ
อะไร
<laughs> บาย
หนูตดใต้น้ำ
ตกด้วย เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะสายก็อยู่ที่หนองเลิงค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ5 โมงเย็นค่ะสายก็อยู่บนแพนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ก็ราคาประมาณ500 บาทรวม3 ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงแรก300ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ100 วันนี้นะ
อย่าขึ้นเรือ
ขึ้นเลย เดี๋ยวให้นะไอ้นี่ก่อนพันก่อน วันนี้นะคะทรายนะคะ ก็ ขออนุญาต เซฮายตอนนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะ บาย หอม
ขึ้นเรือ